เป็นไนลอนทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็มีส่วน ที่เป็น เหล็กมาให้ก็คือตัวคันชักตรงนี้ครับคันชักตัวนี้ เป็นระบบเรียกกระสุนเจลด้วยนะฮะนี่นะครับนี่มันจะเขียนเอาไว้นะครับ เป็นรอยปั๊มลึกนะครับโอ้แบบสวยนะครับรายละเอียดนะครับตัว marking นะที่เห็นนี่คือด้านนี้นะฮะแล้วก็มาอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้นี่อีกด้านหนึ่งเป็น เอ็ม พี เก้า นะครับตัวนี้แมกกาซีนเป็นไฟฟ้าครับปลดแม็กจากตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะเห็นเป็นแมกกาซีนเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ มันเป็น บริษัทเดียวกันกับของตัวคิดวีนะครับ คุณภาพก็ค่อนข้างสูง แมกกาซีนนี่เห็นอย่างนี้เนี่ยจุได้ไม่ใช่น้อยนะครับ ก็คือแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็คือประมาณหนึ่งคือยิงได้ประมาณหนึ่งที่สำคัญก็คือว่ารุ่นนี้ สามารถยิงได้ทั้ง semi auto แล้วก็ safe นะครับ แต่จุดที่ผมชอบมากๆเลยก็คือตัวไกตัวนี้ครับเหมือนเหมือนก๊อกอะครับ ถ้าเราอะกดแค่ไกอย่างนี้นะครับเนี่ยไกมันจะกดลงไปไม่ได้ กดแค่มุมๆนะครับ อย่าไปฝืนกดนะเดี๋ยวมันหักนะเนี่ยกดไม่ได้ มันต้องกดตรงนี้ด้วยครับ กดตัวไกอ่อนนะครับ เพื่อให้มันกดจมลงไปได้นะครับ เนี่ยเนี่ยมันจะทำงานได้ใส่กระสุนไว้นะครับโทษทีนะฮะเนี่ยกดไป เนี่ย อันนี้คือทีละนัดนะครับ ส่วนถ้าดันมาสุดตรงนี้ ดันมาฝั่งสุดตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นโลโก้เล็กๆมากๆ ที่เป็นเขียนว่า safe นะครับ มันก็จะกดไม่ได้ละนะครับอ่าพอเราดันลงจมลงไป ด้านด้านนี้จมลงไปนะครับ ปึ๊บ อ่ะสองจังหวะ มันก็จะเป็น auto ครับผม ชุดเกียร์ถือว่าเร็วใช้ได้ครับ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ รางเนี่ยมาตรฐานนะครับ ตัวเนี้ยข้างบน ยี่สิบ มิล คือตัวชิ้นงานมันนะบอกได้เลยว่าสวยนะครับ แทบจะไม่มีรอยต่อเอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยนะครับ ดูนะครับ คือเราจะเห็นเป็นรอยคัดนิดนึง แต่มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ชิ้นเดียวกันหมดเลยนะครับ พานท้ายสามารถยืดได้นะครับ เราดันออกมา ปุ๊บ นี่ได้แล้วนะครับ ขนาดเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เวลาเราจะพับพานท้ายเราก็กดตรงนี้ครับข้างล่าง ปุ่มตรงนี้ครับ กดได้ทีเดียวนะครับ กดปุ๊บแรกๆมันจะฝืดหน่อยครับ แรกๆนะ คือมันใหม่อยู่ไง มันจะฝืดหน่อย กด กดจม กดจมทำไมนะฮะ กดจมปุ๊บ แล้วก็พับมา นี่ แบบนี้ ก็ล็อกเอาไว้นะครับ จับอย่างนี้ โอ้โห ถือถนัดมือเลยนะครับ หรือจะเป็นแบบว่า อย่างนี้แล้วก็ยิงก็ได้นะครับ กดจากข้างหน้าตรงนี้นะครับ กดลงไป แล้วก็อ้าวมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นชุดเกียร์ด้านในที่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นท่อยิงอลูมิเนียมมาให้แล้วนะครับ แทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็น เวลาเราใส่กลับเข้าไปนะครับ เราก็ค่อมจากข้างหลังก่อน นะครับ ตรงนี้มันจะมีรูอยู่พอดี ค่อมจากข้างหลังแล้วก็ปิดลงไปข้างหน้า กดลงไปแค่นี้ก็ได้แล้ว แบตเตอรี่ครับใส่จากตรงท้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อล็อกเหมือนคิดวีเลยนะครับ ก็คือแบบเดียวกันนะครับ ใส่ตรงนี้ เราบีบมันออกมา เราก็จะเจอแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ย มันจะ อันนี้คือทางโรงงานไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ทางร้านเนี่ยใส่ เจ็ดจุดสี่ เข้าไปให้นะครับ ส่วนใส่แบตสิบเอ็ด ได้หรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่าได้ แต่ว่าด้วยเดิมๆของมันเนี่ยมันเป็นเฟืองที่เป็นไนลอน เพราะฉะนั้นไม่ค่อยแนะนำว่า เออเดี๋ยว คือมันมีเฟืองเหล็กนะครับ เป็นอะไหล่ของมันนะแต่ว่ายังไม่ได้นำเข้ามานะครับ แนะนำว่าเอา เจ็ดจุดสี่ ก่อนดีกว่าไหมนะครับ เพราะว่ามันก็ยิงเร็วแล้วนะ แล้วก็ความแรงก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อ่ะ ใส่ไฟปิดเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ อุปกรณ์ที่เขามีมาให้เลยนอกจากจะเป็นตัวปืนแล้วนะ ที่สวยแล้วนะ รายละเอียดนะครับ โอ้แบบผิว มันสัมผัสดีนะ ผิวมันเออสวยนะครับ ใช้ได้เลย เหมือนเราถือปืนพกเลยอ่ะไอ เอ็ม พี เก้า ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เขาให้มา มันจะเป็นสองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ แค่มันสไลด์ได้ เพราะว่าเขาจะมีรางข้างมาให้แบบนี้นะครับ ผมแกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เนี่ยรางข้าง ก็คือว่าเวลาเราใส่เราก็กดค้างไว้ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ตัวล็อกร่องของตัวรางมันนะครับ ก็ใส่เข้าไป รางข้าง จะใส่จากข้างหน้าก็ได้ หรือจะใส่จากข้างหลังก็ได้นะครับ นี่ใส่เข้าไป ล็อกเนี่ยมันก็อยู่แล้ว ถ้าจะปรับก็คือดันมันขึ้นแบบเมื่อกี้ แล้วก็ดันไปข้างหน้า นี่แล้วแต่นะครับ เปิดสวิตช์เปิดจากข้างหน้าครับ ตัวนี้ครับ เป็นเลเซอร์นะครับ นี่ มันปรับได้นะครับเลเซอร์ เราดูตรงนี้นะฮะ เนี่ย มันปรับได้นะครับ คือว่าปรับจากก้านตรงนี้นะครับ ปรับเข้า เข้าออกได้นิดนึงนะครับ เนี่ยคือลงได้นิดนึง นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยปรับจากเลเซอร์นะ เนี่ยได้นิดนึง ไม่ได้เยอะนะ นิดเดียว นิดเดียวนะครับ แต่ก็เอาละปรับได้นะฮะ แต่จุดที่ชอบกว่านั้นก็คือตัวนี้ครับผม ตัวนี้ที่เป็นไอ holo มาให้เนี่ยนะครับ ใส่จากรางบนนะครับ ใส่จากด้านหน้านะครับ ใส่จากด้านหน้านะครับ ก็ใส่สไลด์เข้าไปเฉยๆนะครับ เนี่ยแค่นี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ ด้านท้ายเนี่ย มันจะดันไป ดันไปทางขวานะครับ ดันไปทางขวา มือเราอย่าเอาไปค้ำข้างบนนะครับ ดันไปทางขวาไว้ อย่างนี้ อย่าไปค้ำข้างบนกับร่องร่องปิดมันนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะดีดออกมาได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เนี่ยจับไว้แน่นๆก่อน ตรงนี้ กดไป ปั๊บ เนี่ย มันจะออกมาได้แล้ว คือเราแค่กดไปข้างๆครับ ตรงนี้มันจะเป็นฝาล็อกนะครับ ฝาล็อก กดไปข้างๆ เวลาเราจะลงเราก็แค่ปิดลง ปั๊บ แค่นี้ เวลาเราจะเอาออกเราก็แค่ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันล็อกไม่อยู่ครับ เนี่ย มันล็อกได้แค่นี้นะครับ เราก็อาจจะจับไว้หน่อย จับไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ดันไป ปึ๊บ คือเด้งขึ้นมาแล้วครับ จุดที่ชอบมากกว่านั้นก็คือว่าตัวนี้ครับ มันเปลี่ยนสีได้ ปรับตรงนี้นะครับ ข้างล่าง นี่ เป็นไฟสีแดง และที่สำคัญคือไอเลนส์เนี่ยมันเป็นเลนส์ขยายนะครับ ดู ดูนิ้วผมก็ได้ นะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ มันเป็นเลนส์ขยาย เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะ เดี๋ยวงงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย เออ ใช้ได้นะครับ คือ เฮ้ย ผมว่า ผมว่าอันเนี้ยแถมมาโคตรดีอะนะ เพราะว่าเลนส์มันปกติเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นเป็น scope มันเป็นเลนส์ขยายใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นเลนส์เดี่ยวๆเลยนะ เลนส์เดี่ยวๆแต่ขยายได้ โคตรเจ๋งนะครับ เนี่ย คือมันเท่เลยครับผม เนี่ย แล้วก็ที่สำคัญก็คือจุดที่เท่กว่านั้นเลยก็คือ จุดที่ว้าวมากคือ หนึ่ง เปิดไฟสีแดงก็ได้ เป็น red dot ก็ได้ เปิดไฟสีเขียวก็ได้ มาทาง มาทางซ้าย นี่ ก็จุดที่เจ๋งเนี่ยนะครับ คือจุดมันปรับได้ครับผม ไปซ้ายกับขวาได้ เดี๋ยวดูนะครับ เราหมุนเข้าหาตัว หรือหมุนออกไปข้างหน้านะครับ เนี่ย หมุนเข้าหาตัว มันจะไปทางขวาครับ ดูจุดนะครับ ดูจุด มันจะไปทางขวา นะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ถ้าหมุนไปข้างหน้า หมุนไปข้างหน้า จุดมันจะไปทางซ้าย โอ้โห โคตรเจ๋ง ผมชอบมากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือมันขึ้นลงได้นะครับ ก็คือด้านขวามือนะครับ มันขึ้นลงได้นะครับ อันนี้ลง เนี่ยหมุนลงมา เนี่ย อันนี้ลงก็จะ คือแค่กึกมันจะสุดแล้ว แล้วก็ขึ้น เนี่ย จุดมันก็จะขึ้น ขึ้นไปข้างบนได้ เห็นไหมฮะ มันก็จะเลื่อนขึ้นไปข้างบน เราก็จะตั้งได้ เอาตรงกลาง อ่ะ ประมาณนี้ เราตั้งได้ครับ คือมันก็เป็นแค่ของเล่นนี่แหละ แต่ว่า เฮ้ย ไม่ขี้เหร่นะ คือดูแล้ว เฮ้ย แม่งเทพอยู่ เพราะว่าตัวเลนส์นอกจากขยายได้แล้ว เปลี่ยนสีได้แล้ว จุดมันก็ยังเห็นชัดนะครับ ยิ่งถ้าเป็นกลางวันนะ ผมว่าจุดเขียวนะมองเห็นชัดกว่าสีแดงนะครับ เขาถึงมีให้สองสีไง ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยกลางคืนจะมองแจ่มใช้ได้นะครับ โอเคเลยนะครับ เนี่ยเป็นเลนส์ขยาย โอ้โห เนี่ยแบบแม่หลายกาดว่ะเนี่ยดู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 เห็นไหมเนี่ย อ่ะเนี่ย ใช้ได้นะครับ ถ้าดูถ้าดูมองผ่านเลนส์แล้วเล็งด้วยตาเดียว ผมว่าเห็นเป็นเลนส์ขยายเลยนะครับ โม้กันไปเยอะนะฮะ เดี๋ยวไปดู เอฟ พี เอส กันดีกว่านะครับปึ๊บ นี้แม็กนะครับ ใส่กระสุนจากตรงนี้ครับ นี่เปิดฝานะครับ เวลาเราใส่กระสุนเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องง้างให้มันสุดแบบสุดขั้วแบบหักไปเลยไม่ต้องนะครับ เอาแค่นี้ เอาแค่ที่มันแบบให้เปิดได้เนี่ยแค่นี้พอเบาๆนะฮะ เนี่ยแค่นี้นะครับ แล้วก็กระสุนเจลเนี่ยก็แช่ ห้า ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แช่ไว้เลยนะครับ และแช่ในน้ำตลอดเลยนะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้น้ำเสียก็แล้วกันนะครับ เราก็ตักเฉพาะที่เราจะใช้นะครับ เอามาใส่ขวดอย่างนี้เราก็มีขายกรอกลูกลงไปนะครับ เห็นไหมฮะ เราไม่ต้องไปกระแทกดันฝานะ นี่แค่นี้ก็พอนะครับ เบาๆหน่อยนะครับ เนี่ยเทไปเนี่ยเยอะอยู่นะครับผม เราก็อาจจะเขย่าแม็กนิดนึง อ่ะ ให้มันลงไปเยอะๆหน่อยนะครับ ได้อีกนิดนึง นะครับ ตรงนี้ แล้วถ้าเราอยากจะให้มันเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เรียกกระสุนนิดนึงขึ้นมา เพื่อให้มันดึงฟีดขึ้นมาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เนี่ยมีระบบเรียกกระสุนนะครับ เสร็จแล้วมันขึ้นมาแล้วนี่นะครับผม ลูกกระสุนที่กรอกไปเมื่อกี้มันเรียกขึ้นมาแล้ว เราก็จะเทไปได้อีกนิดนึงนะครับผม เพื่อให้กระสุนมันมันเทได้เยอะนะครับ ตัวนี้ นี่ เห็นไหมครับ ลงไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ เอฟ พี เอส กันว่าตัวนี้มันจะว้าวสักแค่ไหนนะครับ เวลาเราใส่แม็กนี่ รูกระสุนอยู่ด้านหน้านะครับ รูกระสุนอยู่ด้านหน้านะครับ ขั้วแม็กอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นแมกกาซีนไฟฟ้านะครับ พอเราดึงไปแล้วเนี่ย ตอนเราดึงเรียกกระสุนไปแล้ว เราไม่ต้องไปดึงซ้ำมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกระสุนมันไปอัดกันในชุดท่อยิง แล้วก็ไปตันกันหมดนะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มยิง semi ก่อนนะครับ ที่ เอฟ พี เอส ดูนะครับ ทีนี้มาเดี๋ยว พาพันท้ายออกไปหน่อยนึงนะครับ เกะกะนะครับ กดนะครับ ตัวนี้ก็ดีตรงที่มันเป็นเหมือนปืนพกไง พับแล้วก็กดลงไปได้ ปั๊บนะฮะ อ่ะ ดู อันนี้เดี๋ยวปรับเป็น ทีละนัดนิดนึงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ ไม่ใช่เบานะครับ แรงอยู่นะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ สิบเอ็ด ผมว่ามันอยู่ใน rate ประมาณนี้ร้อยแปดสิบนะครับร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบส่วนใหญ่ลูกจะยิงกันที่ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเป็น auto ดูบ้างนะครับ กดจมไป กดจมนะครับ กดจม ปึ๊บ ไปข้างขวานะครับ ลองดูนะฮะ เนี่ยเร็วใช้ได้ครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะฮะ นี่ยิงไปห้าสิบเก้านัดนะนะครับ หกสิบแล้วนะครับ เจ็ดสิบสองแล้วนะฮะ โอ้ แม็กหนึ่งเป็นร้อยนะครับ นี่เริ่มหนึ่งใหม่แล้วนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ จุนะ เออ เยอะนะครับ หมดแล้ว เฉลี่ยนะครับ ประมาณ ร้อยสี่สิบ นัด ในแม็กหนึ่ง หนึ่ง มีระบบ safe สอง ยิง semi ได้ สาม ยิง auto ได้ สี่ ก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ห้า ก็คือน้ำหนักกำลังดี ถนัด ไม่ได้เบา แล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไป หก มีระบบเรียกกระสุน เจ็ด มีเนี่ยครับ scope เลเซอร์ให้หมดเลยทุกอย่าง ไอ holo ตรงเนี้ยที่มันปรับสีได้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับตัว เอ็ม พี เก้า มาเจอกันใหม่ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยก็คือเรามารีวิวไว้ก่อน เพราะว่าเราขายไปหลายตัวแล้วแหละนะครับ ก็เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ